สวัสดีครับผมร้านแต่งรถ LK Auto นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner Leader ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม นะครับผม คันนี้มาในสีขาวมุกนะฮะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เปลี่ยนโฉมเป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Leader นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะฮะที่มาพร้อมกับตัว projector lens นะครับผมแบบ bi-beam นะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเส้น Daytime Running Light แบบนี้นะฮะ สวยงามเรียวยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ตัวโคมนะฮะเป็นสีรมดำทั้งหมดเลยนะครับผม รับกับตัวคิ้วไฟที่เป็นสีดำเงานะฮะ ให้ความสปอร์ตดุดันเพิ่มให้กับตัวรถอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผม รับกับตัวกระจังหน้านะฮะที่เป็นรังผึ้งสีดำนะครับผม โลโก้ตัว Leader จะได้เป็นโลโก้แบบนี้นะครับผม เหมือนตัว standard เลยนะครับผม ในส่วนของกันชนนะฮะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ตัวนี้เป็นกันชนเดียวกันกับตัว Legender นั่นเองนะครับ ในส่วนของเบ้าตัดหมอกเป็นแบบเดียวกันกับ Legender เลยนะครับผม ต่างจาก Legender ก็ตัวไฟด้านหน้าเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้านล่างนะฮะจะเป็นไฟ กระพริบนั่นเองนะฮะ จากตัว Legender จะเป็นแบบ sequential light นะครับผม และในส่วนของอช่องลมตรงกลางนะฮะ ตรงช่องลมนะฮะ จะเป็นรังผึ้งลายเดียวกันกับตัวกระจังด้านบนนะครับผม ให้รับกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ พิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสันครีบนะฮะที่ เสริมขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ให้ความสวยสปอร์ตในสไตล์ Legender และก็สไตล์ Leader นั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวอกด้านล่างนะครับ จะเป็นสีบลอนด์นะครับผม ตัวนี้เป็น standard โรงงานทั้งหมดเลยนะฮะ เข้ากับตัว Fortuner ปี สองพันสิบเก้า เหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ไปดูด้านหลังกัน และในส่วนของด้านหลังนะฮะก็มาพร้อมกับตัวไฟท้ายใหม่นะครับผมเป็นทรงเดียวกันกับ Legender นะฮะ แต่ตัวนี้เป็นของตัว Leader นะครับผม ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟแบบกระพริบ รับกับตัวไฟหน้าอย่างลงตัวนะครับผม ในส่วนของตัว Legender จะเป็นแบบ Sequential นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วท้ายนะฮะตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับ เป็นคิ้วท้ายของตัว Leader นะฮะเป็นสีดำล้วน พร้อมกับตัวโลโก้ตัวอักษรเป็นสีดำแบบนี้นะฮะมาในสไตล์ยุคปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะโครเมียมต้องเอาออกนะครับต้องเป็นสีดำแบบนี้ black gloss แบบนี้ให้ความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวกันชนจะเป็นสีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ เดียวกันกับตัวรถนะฮะเรานะฮะให้ตัวหัวเซ็นเซอร์ที่เป็น ตัวปิดรูแบบนี้มาให้ครบทุกจุดเลยนะครับผม แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวลิ้นชายล่างนะฮะเป็นของตัว Leader นะครับ พร้อมกับตัวนี้นะฮะกันชนเราจะมีรูปตัว L นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกรูปตัว L เสริมความสปอร์ตให้กับตัวกันชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และก็จบหล่อๆลงไปอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Fortuner ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner Leader ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ได้ความสดใหม่นะครับ ได้ความสวยงามในสไตล์ Fortuner Legender แล้วก็ Fortuner Leader แบบนี้นะฮะ ทั้งหมดนะฮะเป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พร้อมกับตัวสีฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะฮะ ท่านใดที่อยากได้งานคุณภาพงานดีๆ งานเนี้ยบๆนะฮะ สามารถติดต่อสอบถามนะฮะโปรโมชั่นที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ